สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
เอาอ้วนคุณจะซื้อมาอย่างเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพวกข้าไปเนี่ย
วันนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยค่ะ
เอาบอกว่า
พอดีบ้านลูกค้าอยู่ในซอยค่ะ ก็เลยต้องเอามาจอด อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเข้าบ้านลูกค้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารถมันยาว
โหล ยังว่าเขาหาเนี่ยนี่
ถอยลงตรงนี้เลยนะคะ
เอาละก่อนเอาไป เอาเขาอันนี้ก็ เดี๋ยวบอกแม่เลย เตรียมฟังใหม่ครับรถคันนี้มันบ่ทันสมบูรณ์ปานใด
เบรกไม่อยู่ครับ
ใส่
โอ้ ตัวนี้ตัว
ไม่ต้องเอาใส่ร่องร่อง
บัว
เบรกดีอยู่แต่ว่า
ครับ
มันมีรถไม่ว่าท่านได้สมบูรณ์ปานใด ข้างล่าง
เอาหัว หลัง โอ้โหจังใจ เฮ้ยน้องเขาถามมานี่บอกไอ้พ่อแพ็คนั่นน่ะ นี่แหละ
นี่แหละครับแทบตะกี้แล้วจ้อยเดี๋ยวนี้แล้วอ้วน
ตะกี้ <laughs> จำว่าได้ดีตะกี้จ้อย
แล้วก็เลยหนาเปลี่ยน
ไฟฟอไฟฟอทำไมจ้อยผู้ใดกระเท้าจังจีบ
บ่มีหรอกสมัยจ้อยเบิดแล้วสมัยจ้อย
เธอรถ
ลุงจัก
เธอ วันใน YouTube แล้วก็หนาจอย <laughs> ผมเห็นในคลิปว่าเป็นผู้นี้เด้ รถยังไม่ค่อยเข้าระบบเท่าไหร่ค่ะ เอามาลองเมื่อเช้าก็ไปทำถุงลม สิบล้อเยอะค่ะ รถพ่วงรถสิบล้อเยอะ
ไม่เราต้องไป คุณบอกที่นี่อ่านรถไหม
อย่าถอยลงพุ่นเด้อตัวคว้างดิ
ที่ไหนก็บอกพี่บอก
มันมีรถดอกครับติ มาบักหลาย
ฮะ
รถมาบักหลาย
นี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวรถลง แต่กี่ผมมีจะขั้นดิ
เอา ไม่ใช่ว่าใส่ติ
บ่อยไหม
ว่าอย่ามันถอยหลังลงติ
เอามันมีเบรกอยู่ไหม สัญญาณมันถอยหลังลงเราจอดมันทั้งรถนี่แล้ว
นั่นแล้ว แล้วตรงนี้เป็นคลองด้วย ถอยลงปุ่นกับพุ่นแล้ว เอาดีๆเด้อ เมื่อวานเกือบได้บ้านใหม่ ไปเลยไปเลย โอ้ไม่ มันถอยลง ไปเลย บ่ถือลงเลยลงเลย ไปเลย เหยียบไม้ โอ้ไม้แตกเลย ต้องมีไม้ค่ะ ไม่มีไม้ไม่ได้นะ ฮัลโหล โหล
รับเจ้าบ่าวเนี่ยโอ้ยไปที่ไหนรู้สึกนี่
เอารถลงอยู่
เนี่ยอันไอ้ท็อปแล้วประกันกล้วยแล้วง่ายรถเจ้าวะ
รถเกี่ยววะติเธอ
อำเภอภูเขียวมาว่าปี ง่ายปะ
เอาบอกกับเราเนี่ย
ยัง
ไปแล้วค่ะ อู้ ลองดู รถไปแล้วค่ะ เราก็ต้องหาที่จอดค่ะ เพราะว่ามัน ซอยมันแคบนะคะ ต้องหาที่จอดไว้ก่อน เราเข้าไปบ้านลูกค้าค่ะ บ้านลูกค้าถูกรางวัลที่1ค่ะ ตอนนี้ตั้งเต็นท์ไว้อยู่บ้านเลย น่าจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ เอามาไปอีกไม่นึงอ่ะ
นะ
เอามาไป
มาแล้ว
รางวัลที่1ก็ ครั้งหน้าก็ก้านกล้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้า มีแต่ถูกรางวัล คันเทรลเลอร์ก็ถูกไปเกือบ2 ล้านค่ะ เดี๋ยวงวดนี้จะซื้อ82ค่ะ แล้วก็มันถูกกับรถคันนั้น คันนั้นก็82เหมือนกัน จะซื้อลองดูเผื่อถูก เอาไปจอดไว้ใส่หมองลานบ่
ปิดถุงล้อมือ
ล้างเครื่องมือบ่ได้ใส่เลย
นะ
ล้างเครื่องมือ ล้างเครื่องมือใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันติดไอ้เหล็กตัวนี้ ฮะ
ต่อไป
บ่
ต่อไป
เข้าได้ เอาแล้ว ต้องออกทีละข้าง ต้องเข้าทีละข้างนะคะ มันถึงจะเข้าไป เอามาลองระบบค่ะ ขาตั้งไหม เอาขึ้นยังไงอ่ะ มาเธอ ถ้าเอาขาตั้งลงติ
เดี๋ยวขึ้นอยู่
เข้าทีละข้างออกทีละข้างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดรถค่ะ แล้วก็จะเข้าไปบ้านลูกค้า เข้าไปบ้านลูกค้ารับตังค์รับอะไรเสร็จแล้วก็จะ ไปรับรถที่อุบลต่อค่ะ ตอนนี้มาลองเซตระบบดูก่อนว่า ให้มันคุ้นมือค่ะ ว่ามันขาดเหลือตรงไหนบ้างก็จะเอาไปทำ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ จะถ่ายอยู่บ้านลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ